โอ้โหรูปกันสะเทือนโอเคนะ แบบไม่มีกระด้งกระดอนให้ได้เห็นเลยนะ
สมัยก่อนรถตู้ของบางรุอะ
ครับ
ทุกคันครับนั่งไปต่างจังหวัดเนี่ย ไม่เคยมีคันไหนนั่งแล้วหัวกระแทกหลังคานะ
จริงดิ
รถเขาเซ็ตมานิ่มมากแบบ
ดูดิดูดิ
คือนั่งสบายมากอ่ะ
ดูดิเมื่อกี้ขนาดผ่านโค้ง S1 S2 นี่ ไม่มีกระเด้งกระดอนเลยนะ
เนี่ยดูครับ
เอ๊ะนี่มาโชว์สินค้าป่ะเนี่ย
เฮ้ยเขาทำเอง
อ๋อเหรอ
ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา
โอ้ฝีมือไม่เอาแล้วครับก็ใกล้จะ finish กันแล้วนะครับ
ครับ
ถัดไปตรงนี้นะครับ Endurance 50 นะครับ
Endurance 50เตรียม รถไว้รอเลยนะจ๊ะ
ว้าดูอาดูอา
เนี่ยนะ
ฮะนี่ขนาดมีเจอ
<coughs>
curve เล็กน้อยนะมีกระเด้งแต่ว่ามันกระเด้งแล้วมันไม่ได้ดีดเนี่ยเขาไม่เรียกดีดนะคือกระเด้งแต่ไม่ดีด
ขึ้นแล้วก็บบ
มัน มีกระเด้งกับดีดนะเขาคือเขากระเด้งจริงแต่เขาไม่ดีด คือกระเด้งแล้วไปต่อได้
ใครอยากรู้สูตรนี้ไปถามเอาครับ
ฮะ
VANSHOP ฮะ รถตู้รถอะไรนะ รถบ้านรถตู้ครับ
รถตู้ บ้านรถตู้ ดูดิดูเข้าไปแบบนิ่มๆเลยนะ โอ้โห เอาหมดเวลาแล้วเหรอ
มาไปโหลดหมดเวลาครับ เรียบร้อย
มัวแต่เมาส์มอย
อ๋อ
หมดเวลาไม่รู้ตัวเลย มัวแต่เมาส์มอยเลยนะเรานะ